สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับและในวันนี้กลับมาเจอกับผมแฟน KFC เช่นเคยแล้ววันนี้เราก็อยู่ในช่วงของ Player World ซึ่งเราจะมาพูดถึงเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับนักเตะคนนั้นๆหรือสถิติเจาะลึกของนักเตะต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกหากท่านผู้ชมคนไหนสนใจอยากรู้เรื่องราวหรือสถิติของนักฟุตบอลคนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยรออ่านกันทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะและในวันนี้ผมจะมาพูดถึงนักฟุตบอลคนหนึ่งที่ไมเคิลโอเว่นอดีตศูนย์หน้าอังกฤษที่เป็นตำนานกับทั้งสโมสรลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาเชื่อว่านักเตะลิเวอร์พูลคนหนึ่งเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่วันหนึ่งจะกลายเป็นนักเตะระดับ GOAT หรือ Greatest of All Time ที่แปลว่าเก่งที่สุดตลอดกาลนั่นเอง ทุกคนลองคอมเมนต์ทายกันเล่นๆดูได้นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาฟังกันเลยดีกว่าว่าไอ้นักเตะคนนี้มันเป็นใครกันโดยโอเว่นก็ได้เปิดเผยกับสื่อชื่อดังอย่าง DAZN ว่าตัวของเขานั้นทึ่งเป็นอย่างมากกับฝีเท้าของราชาแห่งอียิปต์อย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ตั้งแต่ย้ายเข้ามาในปี 2017 ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าคุณคงเป็นคนโกหก ถ้าหากว่าใครก็ตามบอกว่าพวกเขาเนี่ยคาดหวังว่าซาลาห์จะยิง 40 ลูกบวกตั้งแต่ฤดูกาลแรก บางส่วนก็คงเป็นเพราะว่าเราเคยได้เห็นเขาแล้วตอนที่เขาอยู่กับ Chelsea และเขาก็ไม่ได้ดูจะเหมือนเป็นนักถล่มประตูสักเท่าไหร่ที่นั่นเขาเพิ่งจะมาเริ่มดูเหมือนเป็นตัวจบสกอร์ก็ตอนที่อยู่โรมนี่เองแต่การที่เขาย้ายมาที่ลิเวอร์พูลและยิงได้ 40 กว่าประตูตั้งแต่ฤดูกาลแรกแถมยังทำต่อไปได้อีกเรื่อยๆตัวผมนั้นแปลกใจมากจริงๆซึ่งผมเชื่อว่าถ้าหากว่าเขาสามารถรักษามาตรฐานของเขาต่อไปได้แบบนี้อีกหลายๆปีผมบอกเลยว่านี่แหละ จะเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดตลอดกาล ก็อยากจะรู้ว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเองหรือว่าแฟนบอลทีมอื่นคิดเห็นอย่างไรบ้างกับความเห็นนี้ของโอเว่นเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับและก็จบลงมาแล้วนะครับสำหรับ Play World ในวันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับข่าวสารความรู้ความบันเทิงจากคลิปในวันนี้นะครับผมก็ท่านผู้ชมคนไหนอยากรู้เรื่องราวอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Football World ด้วยนะครับและอยากรู้เรื่องราวอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันให้ดีๆด้วยนะครับสวัสดีครับ